งานศิลปะอย่างหนึ่งสำหรับผู้ที่สะสม และผู้ว่าเป็นผู้ที่ศรัทธาถ้าเราสะสมแล้วเราศรัทธาเนี่ยการคำว่าแปลกหรือว่าใหญ่กว่ามันเป็นส่วนรองที่เราจะพิจารณา การพิจารณาที่ถูกต้องคือการพิจารณาพิมพ์ทรงที่คล้ายคลึงกันไหมแล้วก็เป็นรูปแบบที่อยู่ในรูปแบบเดียวกันหรือไม่นะอย่างรูปแบบที่เราเห็นเนี่ยเป็นรูปแบบของพระพุทธพิมพ์ที่มีลักษณะพุทธพิมพ์เดียวกันก็คือเป็นพุทธพิมพ์พุทธพิมพ์สุโขทัยนะ
ถ้าพิจารณาใช้องค์พระ
ถ้าเราพูดพิจารณาวันนะไอ้เขาเรียกว่าพุทธพิมพ์ขององค์พระ ตัดมาเขาเรียกอ่ะตัดมันจะตัดนี่ออกไปนะตัดฐานออกไป
ครับ
ตัดฐานออกไปแล้วก็เห็นพุทธพิมพ์ขององค์พระที่เป็นพุทธพิมพ์ สุโขทัย เป็นพุทธพิมพ์ที่มีเขาเรียกว่าได้รับความนิยมของพระสมเด็จ ในในในยุคปลายในยุคปลายถูกไหม พระยุคนี้เป็นพระที่มีการ เขาเรียกว่า นิยมมากในพระยุคปลายเพราะว่ามีพุทธศิลป์ที่ balance แล้วก็สวยสมบูรณ์แบบที่สุด เราสังเกตพุทธพิมพ์นี้สังเกตตรงไหนครับสังเกตตรงหน้าพระพักตร์เนี่ยจะเป็นสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัด จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัด ในในทุกในในทุกขนาดในทุกขนาดพุทธพิมพ์สุโขทัยเนี่ยเป็นมีการออกแบบโดยเฉพาะ เพื่อให้ไม่เหมือนกับพุทธพิมพ์ต่างๆที่เราเกิดขึ้น
อาจารย์บอกถ้าทำขนาดนี้พอขายได้
ถ้าเราตัดออกไปเนี่ย
อ่าถ้าถ้าทำขนาดเนี้ย
ยังพอลุ้น
เราพอพอขายได้ทีมเนี้ยอ่า
พอลุ้น นะครับพอลุ้นแต่ขายได้ไปในส่วนส่วนของพระที่เป็นพระขนาดเท่าปกติ
อ่า
ขนาดเท่าปกตินะครับ
แต่พอเพิ่มฐานเข้าไปดีดิ
แต่พอเราเพิ่มฐานเข้าไป
ถ้าเธอเอาเพิ่มแค่นี้ก่อนอาจารย์เอาสามชั้นก่อนเอาเพิ่มสักสองชั้นก่อนอ่า
อันนี้เนี่ย
ถ้าอ่า
อันนี้ก่อนแล้วค่อยไป
อ่าแค่นี้ยังพอขายได้อยู่
อันนี้ยังพอขายได้
ครับ
นะครับยังพอขายได้
เนี่ยอ่าแค่นี้ยังพอขายได้อยู่
เนี่ยนี่คือขนาดเท่ากับปกติ
อ่า
อ่าขนาดเท่ากับพระพิมพ์สมเด็จพิมพ์ปกติทั่วๆไป
ครับ
นะนี่คือเป็นที่เราเรียกเราจะบอกว่าขายดีกว่ายังเป็นที่รู้จัก
อ่า
ยังเป็นที่รู้จักเสียงนั้นจะขายหรือไม่ขายขึ้นอยู่ความชอบของแต่ละบุคคล
อย่างนี้ให้คนนะคนเอา
อ่าคนจะไม่ถาม
คนจะไม่ถาม
จะไม่ถามเยอะคนจะไม่ถามเยอะเขาจะรู้ว่าอาพระสมเด็จ
อ่า อ่า
ของสมเด็จแน่นอนแต่จะเป็นของสมเด็จวัดระฆังหรือวังหน้าอีกเรื่องหนึ่ง
อ่ะเราไปหน่อยห้าชั้น
พอเราเริ่ม
อันนี้อ่ะเริ่มเริ่มมีคนสงสัยแล้ว
อันนี้พอเริ่มข้างช่างห้าชั้นเจ็ดชั้นหกชั้นมากขึ้น
อ่า อ่า
เอาเฮ้ยอะไรวะเนี่ย คำถามแรกที่จะบอกมาคือเราพักมาปุ๊บเนี่ยเฮ้ยพระอะไรวะ ทันทีเลย
อ่า
ใครสร้าง สร้างเมื่อไหร่
อ่า
สร้างด้วยเหรอแท้หรือเปล่า
มีด้วยหรือ
แท้หรือเปล่า
อ่า
มันเป็นเรื่องของเรื่องปกติครับเพราะว่าพระพวกนี้เป็นพระที่ไม่เคยอยู่ในตำราทำไมถึงบอกไม่เคยอยู่ในตำรา
แต่มีอยู่ในตำราอาจารย์
เดี๋ยวมันมีตำราอาจารย์ท่านหนึ่งที่ท่านเน้นพระสายวังล้วนๆเลยครับผมอ่าพระอาจารย์
ในที่
อะไรจำลอง
จำจำลองพลโทพลตรี
จำลองมา คนโท คนโท
พลโทจำลอง
คนโทจำลองมาริกานาวินนะ
ครับ
ท่านเอาพระสายวังล้วนๆเลย เราเราคิดง่ายๆถ้าท่านเขียนพระสายวังล้วนๆเนี่ยแสดงว่าท่านเข้าเข้านอกออกใน ผู้มีอำนาจ
ต้องคือ
ต้องมีวาสนา
ไม่งั้นเขาจะพลตรีจำลองนี้เขียน พลโทจำลอง
มันตัวจำลอง
เขียนไว้ก่อน สองพันห้าร้อย
ก่อนก่อน สองพันห้าร้อย อีก
แสดงว่าเขาต้องในยุคนั้นเขาต้องเห็นภาพนี้แล้ว
มันต้องมีครับมันต้องมีพระชุดนี้อยู่ด้วยถ้ามันไม่มีท่านก็คงไม่
เออ เขาจะเอารูปที่ไหนมาเขียน
ท่านก็คงไม่เอารูปมาเขียนแล้วก็มานั่งเทียนเขียนความความหมายของพระแต่ละพิมพ์แต่ละขนาดได้
เออ ครับ
นะครับ มันก็เป็นสิ่งที่น่าแปลกแล้วเจ้าแล้วเราบางบางองค์มีชื่อเจ้าของพระด้วย
ฮะ
ถ้าเราอ่านให้ดีมันมีชื่อเจ้าของพระด้วย
เขียนไว้ในองค์พระเลย
เขียนไว้องค์ที่ด้านด้านท้ายพระ
นี่ครับเดี๋ยวเราดูเต็มองค์อันนี้เก้าชั้นนี่กี่ชั้น
เป็นตัวเล็กๆอันนี้การชั้นนะครับเนี่ย
มีมากถึงสามสามสิบสองชั้น
มีมากถึงสามสิบสองชั้น
ครับ
สามสิบสอง สามสิบหกแล้วแต่ขนาด
ครับ
แล้วเนี่ยพอเรา <coughs> ขนาดเพิ่มขึ้นฐานเพิ่มมากขึ้นองค์พระบีบเล็กลง
อันนี้นะครับถ้าปั๊มเป็นองค์พระธรรมดาเนี่ยทำได้ถึงสี่องค์
อ่าได้ได้ถึงสามองค์สี่องค์สามองค์สี่องค์แต่จะเล็ก
สามองค์สามสี่องค์สี่องค์ ขายได้ด้วย
แล้วก็จะเป็นสิ่งที่น่าสนใจด้วยเอาไปให้เขาก็ไม่มีข้อข้อข้อประมาทข้อประมาทก็จะไม่มีข้อสงสัยถามก็ไม่มี
อ่า ข้อโต้แย้ง ข้อสงสัย ครับ
ครับ
แต่พอใส่ไปแบบนี้จบเลย
พอเป็นอย่างนี้มาปุ๊บจบเลย
ไอ้เจ้าด้านหลังเป็นอะไร
ท่านไม่ต้องพักไอ้ด้านหลังตรงนี้จะไม่มีการประดับประดา
ถ้าด้านหลังประดับประดานี่ปิดประตูเลย
ของถ้าโดนประดับเข้ามานี่แทบจะไม่ต้องพักนะครับอายครับตอนยุคนั้นที่เราศึกษาพระกันอายนะครับ
ครับครับ ครับ
ไม่กล้าออกมาห้อยไม่กล้าออกมาให้ข้อมูลเพราะกลัวว่าเขาจะว่าเอา
ครับ อันนี้ชุดนี้เขาบอกว่าเด่นนะเสี่ยงโชค
เขาว่ากันว่า
เขาว่ากัน
เด่นเรื่องการเสี่ยงโชคเอาไปเสี่ยงโชคชนะหวยชนะชนะการพนัน
ครับ ครับ
ชนะหวยชนะการพนันหายเพื่อจบข้อมูลว่าพระมันแท้ได้ยังไง
ครับแบบนี้แท้ได้ยังไง
แต่ได้ยัง
เล่นทำเล่นได้ยังไงพวกเราเล่นกันได้ยังไง
แล้วเราไปเราหน้าไปเล่นไหมเราหน้าเราหน้าเก็บรักษาเก็บ
อืม
เก็บสะสมหรือไม่
ครับ
ในกระบวนการของเนื้อพระเห็นไหมครับเราจะมีการ เนื้อพระในเฟรมเนี้ย เราอธิบายเป็นเฟรมๆนะครับว่า เฟรมนึงเนี่ยมันจะสามารถบอกได้ถึงข้อมูลพระได้ทั้งหมดว่าพระเนี่ยมีรูปที่ไปที่มาอะไรบ้าง
ครับ
หนึ่งวัตถุดิบของพระเนี่ยเป็นวัตถุดิบของเนื้อปูนเกาหลี เพราะอะไรครับเพราะว่าเนื้อเกาหลีนั้นจะมีความละเอียดมากกว่าเนื้อปูนไทยโบราณ แล้วก็มีการผสมเนื้อปูนไทยโบราณลงไปเพื่อให้พระนั้นมีความแกร่งในตัวเอง มันเป็นการ mix กันระหว่างวัดระฆังกับวังหน้า ซึ่งจะทำให้เกิดกระบวนการ
เฮ้ยถ้าเก๊นี่ต้องมีเก๊เนื้อเดียว
เก๊ต้องเก๊อย่างเดียว
ต้องใช้ต้องใส่เนื้อเดียว
ต้องใส่อย่างเดียวถูกไหม
เออ
แต่ในพอเราเนื้อออกมาเนี่ยมันมันมันเลยโจทย์คำว่าเก๊ละ
คือเขาใช้สองเนื้อผสมนะ
แค่สองเนื้อผมผสมกัน
ครับ
มันเป็นการผสมผสาน
เขาเออ
มันมันมันไม่ใช่อย่างที่เราเข้าใจแล้วว่าต้องเก๊ให้ได้เนื้อเดียวแต่นี่มันยุ่งยากขึ้น
มันใช้สองเนื้อในการทำพระองค์เดียว
สองเนื้อในการทำพระองค์เดียว
อันนี้ถ้าทำเป็นพิมพ์ปกตินะครับได้สามถึงสี่องค์
เกินเกินเพราะว่าเพราะว่ามันหนาด้วยหนาด้วยยาวด้วย
เกิน หนาด้วยยาวด้วยนะครับ
หนาด้วยยาวด้วยและลักษณะของพระเนี่ยจะมีการงอกของผลึกแคลไซต์ที่งอกขึ้นมาเป็นเม็ดผลเล็กๆเป็นไปตามรูปแบบของการใช้ปูนเกาหลี
ครับ
แต่ก็จะมีแฝงด้วยมิติของการงอกของแคลเซียมคาร์บอเนตที่เป็นเทือกเขา เป็นผลึกใหญ่ๆขึ้นมา พอมีผลึกสองอย่างผสมกันแสดงว่าให้เราเราแสดงหรือว่าเราเข้าใจได้ว่ามีการใช้ปูนสองอย่างผสมกันมิกกันรวมกันมันเลยจุดคำว่าปลอมละมันไม่ปลอมละเพราะว่ามันใช้อย่างมวลสารหรือว่าสารตั้งต้นที่มีการหลักมีมีมีความหลากหลายอยู่ในนั้น สร้างความยุ่งยากมากขึ้น สำหรับผู้ที่ปลอม
คือ ผมต้องย้ำเตือนเลยนะว่า คุณอย่าไปให้คนที่ชื่อเหมือนอาจารย์บอยดูนะครับมันตีเก๊ ออกคลิปเลยนะครับ แต่คนชื่ออาจารย์บอย ไม่กล้าแบบนี้ไม่กล้าตีเก๊เลย
คือถ้าเรามามองด้วยภาพออกไปอย่างเงี้ยมันเก๊ไม่ได้ครับเพราะว่าหนึ่งกระบวนการการผสมเนี่ยกระบวนการสร้างยุ่งยาก
อ่า ครับ
หลักการวิเคราะห์ถ้าเรายุ่งยากแล้วเนี่ยไม่มีใครทำแน่ หนึ่งไม่มีใครทำแน่แล้วสองมองในกระบวนการของการวิเคราะห์ด้วยการขยายเนี่ยเราจะเห็นผลึกแคลเซียมคาร์บอเนตที่งอกเป็นผลึก
ครับ
สันเป็นผลึกเป็นเป็นการตกผลึกที่มีสัน รูปรูปร่างสันนิกา สันฐานที่ชัดเจน รูปร่างสันฐานที่ชัดเจนคือความหนาแน่น มีความหนาแน่นที่มากนั้นเป็นการระบุถึงอายุถึงค่าของกาลเวลาค่าของอายุที่เกิดขึ้นค่าของกาลเวลานั้นมันเลยทำให้เราเขาเรียกว่าเราตอบข้อมูลพระว่าว่าเก๊ไม่ได้เพราะว่าฟ้องที่เนื้อในองค์พระไม่ใช่ฟ้องที่ที่ที่ปากเราเอง เห็นไหมครับแล้วเนี่ยลักษณะ
เรียกคือทางทางทางช่องนะครับแล้วก็อาจารย์บอยนะครับจะไม่เก๊แบบปากเปล่านะครับหรือแท้แบบปากเปล่านะครับอันนี้ผมอะไรอาจารย์บอย
อันนี้เป็นพวกอ่าเป็นโลหะนะก็คือเกี่ยวกับพวกโลหะมีค่าก็คืออาจจะเป็นพวกเงินยวง
อ่า เฮ้ย
พาลาเดียม
ไอตัวนี้นะครับเอาไปตรวจได้
อ่า
คือเอาเอาเอาโลหะชิ้นอันนี้ชิ้นนี้เราเอาไปตรวจได้
ตอนนี้ ตอนนี้เป็นเป็นสิ่งที่การมีการยืนยันได้หลายรูปแบบ
อ่า
มีเครื่องแยกธาตุฟลูออเรสเซนต์นะครับแล้วก็กล้องโอลิมปัส
อ่า
มาแยกได้ว่าโลหะพวกนี้เป็นโลหะหายากยุคไหนโลหะหายากไหม
ยุคไหน
เราก็เอาตัวโลหะพวกนี้ไปตรวจสอบ เพื่อมาวิเคราะห์ร่วมกันกับเนื้อหาพระถูกไหมครับพอเราเอาสองอย่างมาวิเคราะห์ในร่วมเลยเขาเรียกร่วมร่วมเขาเรียกร่วมกัน เป็นการ recheck ทั้งสองฝ่ายไม่ว่าจะเป็น recheck ด้วยเนื้อหาพระหรือว่า recheck ด้วย วัตถุธาตุมันก็เกิดความมั่นใจมาก
เฟส ไอ้อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเนี่ยคนลูกค้าสงสัยไหมเว็บพิมพ์ที่เราไม่รู้จักเลย
สงสัยเหมือนกันค่ะเขาจะถามว่าที่มาที่มาเป็นสร้างปีอะไร
เราเราจะดูถ้าถ้าถ้าเขียนไว้วงวงพระเราบอกได้
ใช่ค่ะ
อ่า
อันนี้มันจะเป็นการสร้างขึ้นในยุคตั้งแต่สมัยของรัชกาลที่สี่เรารวมอย่างนี้เลยนะตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่ท่านขึ้นครองราชย์ใหม่
อ่า อ่า
ค่ะ
ๆท่านขึ้นครองราชย์ใหม่ๆแล้วก็ย้อนกลับไปสองสาม หกกว่ามั้ยถ้าสมมติอ่านตำราไม่ผิดสองสามหกกว่าท่านขึ้นครองราชย์ใหม่ๆ
ครับ
พวกกลุ่มของเราเรียกว่ากลุ่มของประเทศสลา
อ่า
ที่เราที่ท่านปกครองอยู่ก็จะทำ
ตอนนั้นเรายังมีประเทศสลาหลายประเทศนะครับ
หลายประเทศครับไม่ว่าจะเป็นทางเหนือ
อ่ะ
ทางเหนือลาวพม่าเขมร
ลาวพม่า มาเลเซียเขมรยังเป็นประเทศสลาอยู่นะครับ
ยังเป็นประเทศสลาของเราอยู่นะก็ทำของมาเขาเรียกว่าวัตถุมงคลพวกนี้มาอวยพระพร
ครับ
ร่วมอวยพระพรชัยกับพระองค์ท่านกับในรัชกาลที่สี่ พอเขาทำเสร็จเขาก็จะเอามาให้มาถวายให้ที่ก็คือเป็นของบรรณาการอ่ะเป็นของบรรณาการถูกไหม
ถ้าใครบอกบอกพระองค์นี้เก๊ต้องหาของแท้มา
คุณต้องหาของแท้และหานิยามมาว่าทำไมเขาถึงทำ
อ่า
ทำไมเขาถึงทำ